จ้าท่านสจ
ใคร
เรามีสจสวยอย่างนี้แหละดาวมา
อ่าลืมชื่อคนนั้นเขาบอกเฮง
เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม
ผมไม่รู้อ่ะอ๋อแต่นะ
คือถ้อยคำที่พระองค์
ผมแกล้งเขาเมื่อเมื่อเช้าฮะ
ทรงให้ไว้ จึงแสนจะโชคดีที่เกิดเป็นคนไทย
เสริมครับอย่างอย่างที่นี่ก็มีมะม่วง
ได้ภาคภูมิใจเสมอมา
ร่องทองมี
ถ้ามีใครถามทำไมคนไทยถึงรักพระองค์อย่างนี้แค่ได้ชมพระบารมี ก็ยิ้มทั้งน้ำตา ถ้าหากให้อธิบายเหตุผล นานา คงต้องใช้เวลา
ครับตอนนี้เลี้ยงอยู่ครับแม้แต่เรายังเลี้ยงเองไม่ได้เราต้องพอดีว่าในกรมมันจะมีศูนย์วิจัยป่าชายเลน ในแบบมันจะไม่มีคันดินครับท่านแต่ว่าพอสร้างจริงนะครับก็คิดว่าคันดินน่าจะเป็น
ให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนักไม่เคยพักจวบจนวันนี้ฉันโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม ทรงเป็นนิยามแห่งความดี เป็นอัญมณีที่เลิศล้ำสดสวยใสกระจ่างสว่างด้วยธรรม ด้วยน้ำพระทัยที่เมตตา ถ้ามีใครถามทำไมคนไทยถึงรักพระองค์อย่างนี้
นี่ต้นต้นแรกเห็นตอนนี้ ใช่แต่ว่าไฟตามทางในในโครงการยังไม่มี ไฟไฟตามทางยังไม่มี ให้ความสำคัญกับสวนพฤกษศาสตร์ของ นานาชาติรเก้าที่กรมทะเลชายฝั่งเราเลือกอยู่ที่ สำนัก บริหารจัดสำนักทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่หนึ่งที่ระยองอยู่ครับกำลังเก็บรักษาอยู่ ไปปรับให้เข้ากับระบบนิเวศตั้งแต่ชายฝั่งจนถึง แนวของจะติดกับป่าบกนะครับแล้วก็พวกไม้ epiphyte ก็คือไม้กล้วยไม้ พื้นที่ดำเนินการก็
ค่ายค่ายก็เป็นวันที่สองโรงเรียน อันนี้ผมทำนั่งร้านไว้สำหรับช่างภาพเวลาดูเหยี่ยวเดี๋ยวจะลง
เพราะท่านทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะของพระราชา หวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนัก ไม่เคยพักจวบจนวันนี้ จึงโชคดี ที่แผ่นดินนี้
พลอยเหรอ อันนี้หินที่เขา
มีราชา
ไม่ใช่
ผู้ทรงธรรม
ปูมันยังปูก็กินเยอะเพราะปูเขาปล่อยมาก ปลาปลามันทั่ว
แล้วมันมันก็ออกทะเลได้ใช่ไหม ใหญ่อ้วนๆอย่างนั้น
ลึกเลยมันอิ่มแล้ว
ล่างก็มี
ที่นี่นะครับ ปลาตัวเบอเริ่มเลยครับ
อาหารเม็ด อะไรนะขนมปังเหรอไม่ใช่ปลา